สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ รายการสายทางแห่งชีวิตเจ้าสัวแสนล้านนะคะ เป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับชีวิตที่น่าทึ่งน่าสนใจนะคะ ของบุคคลนะคะที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาได้ได้พบกับคุณชาติชายดาวประกายมงคลนะคะ ประธานกรรมการบริษัทกระจก พี เอ็ม เค Central จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณชาติชาย
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คุณชาติชายนะคะที่ให้เกียรติเราได้มาเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็ที่บริษัทคุณชาติชายนะคะเอ่ออยากจะให้คุณชาติชายเนี่ย เล่าประวัติให้ฟังนิดนึงประวัติในเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะคะ ก่อนที่จะมาทำบริษัทกระจกค่ะ
ถ้าเป็นชีวิตวัยเด็กก็ เริ่มแรกก็คือครอบครัวก็มีฐานะยากจนนะครับ
ค่ะ
ก็ แล้วก็อาชีพดั้งเดิมของนะครับของครอบครัวก็คืออาชีพแบบ ทำเกษตร
ค่ะที่ที่คุณชาติชายบอกว่าทำด้านเกษตรเนี่ยอยู่ที่ราชราชบุรีเลยปะคะหรือว่า
อันนี้คือส่วนหนึ่ง เอ่อเป็นเป็นคนกาญจนบุรีครับ
อ๋อกาญจนบุรีค่ะ
นะฮะ ก็แถวนี้ก็จะมีพวกพืชไร่ต่างๆนะฮะเวลาพืชไร่ออกก็จะรับซื้อแล้วก็ส่งเข้า
ค่ะ
นะครับในในกรุงเทพนะฮะ
แล้วจุดที่จะพลิกผันมาในเรื่องของธุรกิจกระจกนี่ล่ะคะ
เออ เอ่อเป็นช่วงนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มมีพวกรถจากต่างประเทศเข้ามานะครับนะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ แถวแถวเอ่ออำเภอบ้านโป่งนี้จะมีการต่อตัวถังรถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความต้องการที่จะใช้กระจก นะฮะ ที่มาประกอบใส่ในรถนะเราก็เริ่มมาฝึก นะการทำกระจก นะโดยการ พัฒนาจากยากๆนะครับแล้วเราก็ไปฝึกงาน
อืมค่ะ
นะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เรา นะทำธุรกิจอันนี้ครับ
ค่ะ โทษนะคะอายุประมาณเท่าไหร่คะที่พี่ชาติชายเริ่มเข้ามาทำกระจก
ตอนนั้นอายุสิบห้าเท่านั้นเองนะครับนะ
สิบห้านี่คือเป็นการฝึกงานก่อน
<laughs> ใช่ครับ
เหรอคะก็คือเริ่มจากกระจกรถยนต์
ครับ
นะคะที่ฝึกงาน
อ่า
ค่ะแล้วเอ่อมามาถึงช่วงที่ทำให้มาเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ขนาดนี้นี่เริ่มจากไงเพราะว่าที่พี่ชาติชายบอกว่าเป็นแค่การฝึกงานในเรื่องของธุรกิจกระจก
ครับ
นะคะแล้วก็ พัฒนาประสบการณ์
หลังหลังจากที่เราฝึกงานตอนอายุสิบห้านะครับก็ฝึกงานมาประมาณสัก
ยังค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สองสาม ปี
ค่ะ
นะครับก็มีการแยกนะครับแยกครอบครัว นะครับโดยที่ครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็มีการแยกไปเปิดร้านนะครับ อ่าก็มาจากตัวพี่ชายนะครับที่ฝึกงานร่วมกันก็ไปเปิดแล้วเราก็ไปช่วย
ค่ะ
นะครับช่วย นะครับก็ไปช่วยทำนะฮะ
ค่ะ
นะ ก็ย้ายจากที่ นะฮะย้ายจากที่กาญจนบุรีนะครับไปที่นครสวรรค์นะครับ
ค่ะ ก็มีการพัฒนามาเป็นในด้านอื่นๆมีมีกระจกอะไรบ้างอะคะใน
นะ รถยนต์สมัยนั้นนะครับเป็นกระจกธรรมดานะครับซึ่งยังไม่นิรภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และเราก็เห็นว่ากระจกต่างประเทศที่ส่งเข้ามาเนี่ยจะเป็นนิรภัยซะส่วนใหญ่
อืม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรานะคิดขยาย
ค่ะ
นะโดยการไปศึกษาต่างประเทศอันนี้เป็นช่วงแรกๆนะครับของทางจังหวัดราชบุรีที่มี การต่อรถบัสนะฮะสมัยก่อนรถบัสเพิ่งจะเกิดนะครับสมัยนั้นเพิ่งจะเกิด
ค่ะ
นะเราก็มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกระจก เพื่อจะมารองรับนะครับความต้องการอันนี้เเมื่อเมื่อเราแยกกิจการนะครับแล้วก็ไปทำอยู่ที่นครสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
นะทำอยู่ได้ช่วงหนึ่งนะครับก็ประมาณสิบ สิบกว่าปี
ค่ะ
สิบห้าปีได้นะครับ
ค่ะ
นะช่วงนั้นตลาดของเรานี่ก็เป็นลักษณะในกรุงเทพส่วนหนึ่งต่างจังหวัดส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งทำให้เราต้องเดินทางเข้ากรุงเทพตลอดเวลา
ค่ะ
ก็เลยหลังจากนั้นเราก็มีความคิดว่าเราจะต้องนะครับย้ายโรงงานจากนครสวรรค์เพื่อจะมาอยู่แถวนะแถวในกรุงเทพนะฮะเพื่อสะดวกในการ
ค่ะ
ส่งชิ้นงานให้แก่ลูกค้าซึ่งไม่ต้องเดินทางไกลเกินไป ครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำไมเราอยู่นครสวรรค์แล้วจะต้องมานะครับ
ค่ะ ใช่
นะขยายกิจการที่ในเขตชานเมืองกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้คือที่มาของมันนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของพอดำเนินธุรกิจมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย มีอุปสรรคอะไรไหมคะ ที่คิดว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราจดจำแล้วก็เอ่อพี่ชาติชายเนี่ยก้าวพ้นตรงนั้นมาได้ยังไง
จริงๆแล้วอุปสรรคมีมากมายนะครับขณะที่เราทำงานอยู่
คะ ใช่ค่ะ
สิ่งแรกเลยนะครับก็คือความยาก ของเทคนิคนะครับที่เราจะต้องทำเป็นสินค้าสำเร็จรูปต้องใช้โน้ตฮาวสูงมาก
ค่ะ
อันที่สองนะครับก็คือเงินทุน เพราะเพราะเราต้องต้องทำงานแบบประเภทเก็บสะสมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอากำไรไปลงทุนนะฮะ เพราะนั้นเราจะมีอุปสรรคในเรื่องเงินทุนที่ทำให้เราเนี่ย จะต้องเอ่อใช้ทุนจำนวนมากซึ่งเราก็มีน้อยมาก
ค่ะ
นะครับก็ต้องใช้เวลาสะสมนะครับใช้ความพยายามอย่างเยอะ นะครับก็สิ่งยากที่สุดก็คือด้านเทคนิคกับด้านเงินทุนนะครับที่เราต้องใช้มัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอ่อให้พี่ชาติชายเนี่ยแนะนำบอกเอ่อ ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของกระจกนิดนึงว่ามันมีประเภทไหนอะไรยังไงบ้างอะคะพี่ชาติชาย
พื้นฐานนะครับพื้นฐานเราก็เมนหลักๆของเรานะครับในเริ่มต้นกิจการ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นกระจกรถยนต์นะครับ
ค่ะ
นอกจากกระจกกันกระสุนแล้วนะครับเราก็จะมีการเพิ่มขยายกิจการ นะครับโดยมาทำเป็นกระจกของกระจกอาคารทีหลังนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีเอ่อเหมือนกับว่าลูกสาวเอ่อญาติญาติมาร่วมทำธุรกิจด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ปกติ ธุรกิจเรานี่เป็น Family มาตลอดนะครับนะตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นในลักษณะ
ค่ะ
Family อยู่
ค่ะ
คือทำอยู่ในกลุ่มพี่น้องนะครับเครือญาติ นะครับที่ช่วยกันทำนะครับ
อืมนะคะแล้วก็ฟังจากเอ่อประวัติพี่ชาติชายคร่าวๆเนี่ยนะคะทำงานมาตลอด
ครับ
นะคะก็ที่ถามในเรื่องของการเรียนนะคะว่าก็ยังไม่ได้เรียนต่อแล้วก็
ครับ
drop ไว้แต่เมื่อเอ่อประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยพี่ชาติชายก็ยังกลับไปเรียนนะคะโดยเอ่อได้กลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยนะคะในในรุ่นเจ้าสัวอยากให้ให้ให้เล่านิดนึงเป็นไงคะมาเรียนเพราะว่าตอนนี้
ครับ ครับ
ต่อปริญญาโทแล้วกำลังจะจบด้วย
ครับก็
นะคะ
ก็ในชีวิตวัยเด็กนะครับเราเรียนหนังสือเราก็ไม่
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเรียนไปเพื่อจะใช้อะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเราก็ทำงาน ก็เป็นการเรียนในชีวิตการทำงาน นะครับหลังจากที่เราเรียนแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเราไปเรียนต่อเพิ่มเติมความรู้เราน่าจะมาใช้พัฒนาในเรื่องงานได้ต่อยอดได้
ค่ะ อืม
ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ของการใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้เพราะว่าตลอดเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราต้องใช้นะครับประสบการณ์อย่างมากมายในการบริหารจัดการ
ค่ะ
ในปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดเวลา อย่างที่เมื่อกี้ถามว่าอุปสรรคมีไหม
ค่ะ
ขณะที่เราทำงานอยู่ก็ต้องตอบว่ามีมากมาย นะครับเพียงแต่เราต้องเรียนไปพัฒนาไปปรับปรุงไป นะครับเพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกแก้แก้ไขได้ครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงแรกของรายการนะคะเราก็ได้ฟังประวัติชีวิตนะคะของคุณชาติชายดาวประกายมงคลนะคะในช่วงที่สองเราก็จะพาไปเอ่อเยี่ยมชมโรงงานนะคะของคุณชาติชายนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ต้องเอ่อขอบคุณคุณชาติชายมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะกลับมาพบกันต่อนะคะในช่วงที่สองนะคะสำหรับช่วงตามรอยมังกรนะคะเรายังคงอยู่กับคุณชาติชายนะคะดาวประกายมงคลนะคะประธานกรรมการนะคะบริษัทกระจก พี เอ็ม เค เซ็นทรัลจำกัดนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะให้พี่ชาติชายนะคะพาชมนะคะขั้นตอนการผลิตของบริษัทนะคะในเรื่องของการผลิตกระจกนะคะที่เราได้คุยกันไปในช่วงต้นนะคะถ้ายังไงแล้วเชิญไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับขอเชิญครับ
ค่ะ ค่ะในจุดแรกนะคะก็จะเป็นการตัดกระจกนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยได้ทราบว่าสมั แรกๆที่พี่ชาติชายทำเนี่ยเป็นการใช้มือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ ใช้เครื่องตัดก็คือจะเป็นการป้อนโปรแกรมไว้
เครื่องจะตัดด้วยการใช้โปรแกรมป้อนนะครับ นะหลังจากที่ตัดแล้วก็จะมาส่วนที่หัก แยกชิ้นงานนะครับนะเราเราจะมีโต๊ะตัดอยู่สี่ลายนะครับที่สามารถตัด ตามขนาดได้ทุกรูปแบบ
ตอนนี้ก็มาอยู่ในขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นขั้นตอนการเจียใช่ไหมคะ เป็นการเจียลบคมนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชาติชายช่วยอธิบายนิดนึงนะคะว่าจากการตัดกระจกในขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็จะมาสู่ขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่ชาติชาย คือเป็น
เราเราจะนำกระจกที่ตัดแล้วนะครับ
ค่ะ
มาขึ้น ซึ่งมันจะมีแบบนะครับคอยกำกับเรื่องขนาดอยู่
ค่ะ
แล้วก็จะทำการเจียรอบขอบเพื่อไม่ให้คมนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะผ่านเข้าเครื่องล้างนะครับเพื่อจะไปแปรรูปกระบวนการต่อไปครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งแปลกมากเลยนะคะ เป็นการใช้น้ำเนี่ยเจาะให้กระจกเป็นรูนะคะ เป็นการเอ่อตัดกระจกด้วยน้ำ
เครื่องเครื่องตัวนี้นะครับนะ
ค่ะ
เอ่อเป็นการเอ่อตัดตัดกระจกนะครับ นะหรือเจาะกระจกด้วยใช้ระบบน้ำ ซึ่งมีความแรงดันสูงนะครับ สามารถตัด ให้กระจกเนี่ยขาดนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่ใช้นะ
ตอนนี้นะคะเราได้มาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะของ ของโรงงานนะคะ ก็คือจุดที่สกรีนสีใช่ไหมคะพี่ชาติชัยเป็นการสกรีนสี
อ่าเป็นเป็นการเคลือบ
ออกเคลือบค่ะ
นะฮะเคลือบ เพื่อให้อ่า
ค่ะ
เพื่อให้กระจกนี้เป็นกระจกประหยัดพลังงานนะครับ
อ๋อตรงนี้คือ
อันนี้เป็นกระบวนการที่นำกระจกเพื่อจะโหลดเข้าเครื่องนะครับแล้วก็กระจกก็จะผ่านการเคลือบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ออกไปที่ท้ายลายก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการเคลือบครับ
อ๋อค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ท้ายลายกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนส่วนนี้นะครับเป็นส่วนท้ายลายนะครับที่กระจกเราเคลือบแล้วนะครับก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับซึ่งจะมีสีสันสวยงาม นะแล้วแต่ว่าต้องการสีอะไรนะครับนะ คือคือสีเนี่ยเกิดขึ้นจากเนื้อวัตถุดิบแล้วก็เกิดจากสารเคลือบผสมผสานกันนะครับซึ่งสามารถเคลือบได้หลายหลากสีนะครับนอกจากจะมีสีสันสวยงามแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังสามารถประหยัดพลังงานได้นะครับ แล้วก็การประหยัดพลังงานก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการประหยัดมากแค่ไหน เราสามารถที่จะกำหนดนะครับเป็นมาตรฐานต้องการมากหรือน้อยหรือปานกลางเราก็สามารถทำได้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการครับ
อืม
อันนี้เป็นส่วนการเคลือบ
อันนี้คือคือกระจกอาคารเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อ่าอันนี้
อ๋อ
ส่วนนี้เป็นส่วนของใช้กระจกอาคารครับ
สำหรับตรงนี้เป็นในเรื่องของขั้นตอนอะไรแล้วคะพี่ชาติชัย
ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์กระจกฉนวนนะครับซึ่ง
กระจกฉนวนค่ะ
เอามาใช้เกี่ยวกับพวกตู้แช่ต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้ความเย็นหรือความร้อนเนี่ยลีกออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการรักษา นะความเย็นหรือความร้อนอีกขั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นไปเกี่ยวกับเรื่องการใช้ ผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดคุณภาพในการใช้งาน ผลิตภัณฑ์ส่วนนี้มักจะใช้ตามตึกสูงๆเพื่อ ประหยัดพลังงานหรือพวกตู้เย็นเพื่อไม่ให้ความเย็นเนี่ยนะลีกออกมานะครับคือประหยัดพลังงานครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ผ่านการเตรียมการแล้วนะครับผ่านเครื่องล้างเข้ามา
ค่ะ
ภายในนี้เป็นเป็นส่วนที่เราจะประกอบนะครับของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับ
ค่ะ
โดยผ่านการตรวจสอบนะฮะวัสดุปะปนต่างๆแล้วประกอบเฟรมนะครับเพื่อจะ
โอเค
เข้าไป เอ่อ ซีลซีลซีลปิดอากาศไม่ให้อากาศเข้าไปภายใน
ค่ะ
เพื่อกันความร้อนถ่ายเทนะครับ นะในส่วนด้านหลังนี้นะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะที่คือกรอบ
อ่าตัวนี้เป็นตัวตัว
ปิด จับจับได้ไหม <laughs> จับได้
ตัวขอบอ่าจะมีกาวอยู่
อ๋อ
อ่ามีกาวอยู่
ค่ะตรงตรงนี้จะมีกาวอยู่นะคะจะจับไม่ได้
อ่าหลังหลังจากที่เราประกอบนะครับอ่าชิ้นงานนะครับพวกชิ้นงานต่างๆเข้าแล้วส่วนนี้จะเป็นตัวซีลกาวปิดขอบ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับนะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยได้คุณภาพตามที่ต้องการนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า
ตรงนี้เราต้องเคลือบสะท้อนแสงด้วยเหรอคะ
อ๋อไม่ไม่เคลือบครับตัวนี้เป็นส่วนประกอบเท่านั้นเองครับ
อ๋อเห็นมีเคลือบ
ตัวตัวนั้นจะเป็นตัว
ค่ะ
ที่ซีลด้วยกาวอันนี้ก็คือส่วนของการซีลกาวครับ
อ๋อ
ตอนนั้นพวกตู้แช่ต่างๆจะต้องใช้กระจกประเภทนี้นะครับไม่ไม่งั้นความเย็นจะหนีหมดนะฮะนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่จุดไหนกันแล้วคะพี่ชาติชาย
ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำลามิเนตนะครับนะก็คือประกอบด้วยกระจกสองชิ้นแล้วก็มีฟิล์มอยู่กลาง
ค่ะ
เวลาใช้งานก็คือแตกแล้วจะไม่หลุดนะครับเป็นกระบวนการ
ค่ะ
process เริ่มจากการโหลดกระจกเข้าไปผ่านเครื่องล้างนะครับแล้วก็จะผ่านนะส่วนที่ประกอบฟิล์มแล้วก็จะผ่านออกไปเพื่อจะรีดให้ออกมาเป็นแผ่นเดียวกันซึ่งเราจะดูกระบวนการนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะ อ๋อใช้ระบบคือไม่เราไม่ต้องยกข้างล่างเราดูดขึ้น
อ่าสุญญากาศใช่ครับ
นะคะ
ใช้ระบบสุญญากาศนะครับแล้วก็ดูดขึ้นไป
ค่ะ ค่ะก็มาอีกจุดหนึ่งนะคะของโรงงานของคุณชาติชายนะคะจุดนี้เรียกว่าอะไรคะพี่ชาติชาย
อ่าส่วนนี้เป็นส่วนที่นำกระจกมาทำเป็นกระจก
ค่ะ
temper
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ผิวกระจกแข็งนะครับเพื่อทนต่อการกระแทก
ค่ะ
และเมื่อเวลาแตกแล้วจะเป็นเม็ดละเอียด เพื่อเวลาแตกแล้วจะไม่บาด
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นกระจกที่ใช้แล้วจะปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน
ค่ะ
นะครับ
ก็คือทำให้มันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรทำให้มันแตกเนี่ยมันจะ
ใช่ครับ ใช่จะไม่บาดจะไม่คมนะครับจะไม่คม
ละเอียดใช่ไหมคะอ๋ออ๋อค่ะได้
กระบวนการก็เริ่มจากการนำกระจกโหลดเข้าเครื่องนะครับแล้วก็ผ่านการอบความร้อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ่านการเป่าให้เย็น
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอันเสร็จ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 งานนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในรายการผลิตของเอ่อกระจกนะคะที่เป็นกระจกรถยนต์ซึ่งจะส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยในเรื่องของความโค้ง
หลังจากที่เราตัดกระจกและเจีย
ค่ะ
และสกินสีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็จะนำกระจกนั้นนะครับมาเข้าแบบพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นแบบพิมพ์
ค่ะ
ที่เราจะวางกระจกลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปในเตาเพื่อจะให้กระจกอ่อนตัวและเป็นโค้งออกมา
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนที่กระจกหลังจากออกจากเตามาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้
ตัวนี้ ค่ะ
ซึ่งเราจะนำไปประกบฟิล์ม
ค่ะ
นะครับ ให้มันติดเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ และและผ่านกระบวนการอบ เพื่อให้กระจกนี้สามารถไปใช้งานได้
ค่ะ ในจุดนี้นะคะเราจะเป็นจุดสุดท้ายนะคะที่พี่ชาติชายจะพามาชมนะคะในเรื่องของการเทสกระจกนะคะเเดี๋ยวให้พี่ชาติชายอธิบายดีกว่านะคะตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดที่จะทำการเทสแล้วนะคะ
ครับหลังจากที่เราทำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็มีการทดสอบว่าผลิตภัณฑ์ได้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้ตามมาตรฐานหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของบานประตูรถยนต์บานข้างครับ
อ๋อ อ๋อค่ะบานประตูด้านข้าง
อันนี้คือกดกดให้มันแตก
ว่าย คือ
นะครับอ่าแตกแล้ว
เออ
แล้วเราก็มีการนับเม็ดนะครับ นับเม็ดนับจำนวนเม็ดว่าจะต้องไม่เกินนะครับ
ค่ะ
ตามที่มาตรฐานกำหนด ต่อไปก็จะเป็นการเทสความแข็งที่ทนแรงกระแทก
ค่ะ ค่ะเรียกว่าเครื่องอะไรคะเนี่ย
ดูเป็นตัวอย่าง เครื่องเทส
เครื่องเทส
ความความความแข็งของผิวกับความทนทาน
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะรองรับการกระแทกครับ
<laughs>
อันอันนี้ความแข็งแรงไม่ได้มาตรฐาน
อ๋ออย่างนี้คือไม่ได้นะคะ
อ่าครับ เพราะนั้นเราจะมีการเทสว่า
ค่ะ
เวลาที่เราจะทำกระจกตัวอย่างแล้วเราต้องเทสว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้มาตรฐานเราก็จะต้องไป adjust เครื่องเพื่อให้ได้มาตรฐานในการผลิตครับ
ค่ะ อืมอย่างนี้คือไม่ได้
อ่าไม่ได้ครับอ่าเพราะว่าเวลาทิ้งแล้วจะต้องไม่ให้แตกใช่ครับ
ค่ะ ถ้าได้นี่คือจะไม่แตกเลยนะพี่มันจะเด้งกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า เพราะนั้นเวลากระบวนการผลิตของเรานะครับ
อันนี้ ค่ะ
เวลาเราผลิตเราจะต้องทำการเทสทุกครั้ง
ค่ะ
เพื่อให้กระจกได้มาตรฐานนะครับ ไม่งั้นเวลาผลิตออกไปแล้วผู้ใช้ก็จะไม่ได้คุณภาพที่ดีครับ
ใช่ ค่ะ ก็คือจะผ่านสามจุดตรงนี้ใช่ไหมคะที่เทส
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมชมนะคะทั้งทั้งวันเลยนะคะสำหรับโรงงานนะคะของพี่ชาติชายในวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ชาติชายมากนะคะที่พาเราไปรู้จักนะคะผลิตภัณฑ์กระจกหลายๆประเภทนะคะแต่ก่อนที่เราจะปิดท้ายรายการตรงนี้นะคะอยากให้พี่ชาติชายเนี่ยฝากข้อคิดนะคะที่พี่ชาติชายยึดถือเป็นคติประจำตัวมาตลอดนะคะในชีวิตการทำงานฝากไว้กับน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ
ครับถ้าพูดถึงความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ
ก็คงจะบอกว่าความสำเร็จนี้แค่เป็นผลพลอยได้นะครับ แต่เป้าหมายก็คือสิ่งที่เราจะต้องพยายาม นะเพราะนั้นถ้าเราพยายามอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะ สิ่งที่กลับคืนมาก็คือความสำเร็จนั่นเองซึ่งเป็นรางวัลหรือผลพลอยได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราพยายามจะทำนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อไม่มีอะไรนะครับที่ หยุดอยู่กับที่ คือต้องพัฒนาตลอดเวลานะครับเพื่อตาม สถานการณ์หรือตาม สิ่งแวดล้อมให้ทันก็คงมีเท่านี้ครับ
ค่ะก็สำหรับคติประจำใจประจำในการดำเนินชีวิตนะคะก็คือให้มองลองมองนึกอยู่เสมอนะคะว่าเราอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะเหมือนกับว่าโลกเนี่ยมันก็ได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางรายการนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณชาติชายดาวประกายมงคลมากนะคะที่เราพาพวกเราได้ชมนะคะโรงงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ